คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาว พัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับคิดคำนวณตัวเลขเด็ดๆนะครับแม่นๆมาฝาก FC พี่น้องรับชมนะครับในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมก็งวดที่แล้วก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับให้เด่นอยู่ที่0นะครับเม็ดเดียวอยู่ที่0นะครับก็ได้เฮทาง เว็บ6ตัวเลยนะครับ04ตัวเจาะตัวเน้นนะครับสำหรับงวดที่แล้วเม็ดเดียวคือ0นะครับก็ขอแสดงความดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีสำหรับตัวรองนะครับก็คือ9นะครับก็มาอยู่นะครับ9เจาะ95นะครับออก96นะครับไปออกชุดในตารางสูตรนะครับของมังกรทองนะครับ96แอดมินเจาะได้95นะครับสำหรับตัวเลขในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับแอดคิมบอกเลย ตั้งแต่ต้นเดือนเลยจนถึงวันที่10ประหยัดตัวเลขออกมากเลยนะครับตัวเลขแนวทางนะครับมี0ถึง9นะครับก็มี10ตัว นะครับ แนวทางเดือนนี้ออกประหยัดออกจะเอามาออกครึ่งหนึ่งประมาณ5ตัวนะครับตั้งแต่เดือนวันที่1เลยแหละนะครับ1สิงหานะครับดู1ตัวนะคือ7นะครับ799841นะครับก็1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะครับประหยัดตัวเลขออกอันนี้ก็1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว เหมือนกันนะครับผมเดือนนี้ทั้งเดือนตัวเลขออกค่อนข้างจะ ไม่ออกเยอะนะครับ ก็ดูนะครับสำหรับเดือนล่าสุดนะครับก็จะมี1ตัวเลข6 2เลข3นะครับ3เลข9 4เลข0 5เลข4เต็มที่จะออก5ตัวนะครับเปอร์เซ็นต์นี่ถูกนี่ก็จะน้อยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ได้ตัวเด่นนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาเดือนสิงหาคมแอดคิมฟังตรงเลยว่าประหยัดตัวเลขออกมากเลยนะครับก็มาชมนะครับสำหรับงวดวันที่11นะครับเดือนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสัก13ครั้งนะครับก็เหลืออีกประมาณ3ครั้งนะครับแอดคิมก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเป็นเลขสูตรนะครับของมังกรทองนะครับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรมังกรทองใช้ได้นะครับใน รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับใช้ในการคำนวณเลขสูตรนะครับสำหรับแอดคิมก็คือเลขสูตรในการคำนวณวิเคราะห์นะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับค่อยตามนะครับ สูตรนี้แอดคิมก็ได้มาตั้งแต่อายุ18 ปีนะครับตอนนี้ก็40 แล้วนะครับเพิ่งได้มีโอกาสมานำเสนอมาออกอากาศนะครับ FC พี่น้องรับชมนะครับก็มีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี นะครับสำหรับมังกรทองของเราเข้ามานี้จะ5 เดือนแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยและก็ลาวนะครับรัฐบาลไทยล่าสุดนะครับ1 สิงหานะครับเลขออก594มานะครับผม3ตัวเลยนะครับเลขลาวออก94นะครับ สำหรับวันอังคารเลขออก583นะครับ นะครับในตารางได้573ถ้าใครได้เลข3ไปก็จะได้ปังเลยเลข4นี่ครับเลขก็ออก42นะครับ42ออก43ถ้าจับ4กับ3ได้เจอแน่นะครับ42 43ต้องลากมาแน่นอน นะครับนี่ก็คือวันอังคารนะครับตรงกับวันที่16นะครับสำหรับวัน จันทร์ล่าสุดนะครับมานะครับผมรัฐบาลลาวนะครับ9669เลข4ก็มาเลข6ก็มาเลข9ก็มาเลข0ก็มาก็ถือว่ามาเยอะอยู่นะครับเม็ดเดียวเอสคิมจับได้เลขส่วนเกินก็ถือว่าผ่านนะครับก็ยินดีกับ FC พี่น้องสำหรับวันพฤหัสก็จะมีเลข4เลข8เลข2เลข9เลข5เลข1เลข0คือเลขส่วนเกินสามารถจับคู่วินได้เหมือนกัน แอดคิมก็จะคัดลงวินให้6ตัวนะครับก็จะเอาเลข0นะครับ0 1 9นะครับ4 5 2นะครับจะคัดชุดวินนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจ ชุดวินนะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมงวดนี้นะครับ เน้นเลยนะครับสูตรบวกออกได้ที่สุดนะครับ เน้นเลยนะครับก็คือ1นะครับ จะรูด1นะครับผมงวดนี้นะครับเด่น1วิ่ง1รูด1นะครับสำหรับงวดวันพุธนะครับผมสูตรมันคำนวณได้มากที่สุดนะครับ สำหรับ1ก็จะเจาะไม่เยอะนะครับก็จะเจาะ3คู่นะครับก็จะมีอยู่ที่10 12ไปกลับนะครับแล้วก็14นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็คือ1นะครับชื่นชอบก็ค่อยตามนะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่นเดี่ยวเม็ดเดียว นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ1นะครับแอดคิมก็จะให้ลอง0นะครับเปอร์เซ็นต์มาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ นะครับสำหรับชุดรองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะก็จะให้3คู่อันนี้รองนะครับ เม็ดเดียวคือ1นะครับรอง0ก็ระวัง02 03 แล้วก็ 05 นะครับก็คือ 3 คู่นะครับตามนี้นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ1นะครับก็จะให้ลอง0นะครับถ้าไม่ชื่นชอบ0ตัวสุดท้ายก็คือ9นะครับงวดที่แล้วก็ลองให้9นะครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบได้9ไปนะครับ ร่องนะครับผม9อาจจะตามมาหลอกหลอนนะครับระวัง09 91 39นะครับก็จะเจาะตามนี้นะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทาง ชุดเด่นชุดเน้นชุดรองนะครับเม็ดเดียวคือ0นะครับชื่นชอบเม็ดเดียวนะครับสำหรับเด่นๆก็ระวัง01นะครับวงกลมไว้ให้นะครับ12นะครับสำหรับ0ก็02นะครับ03นะครับสำหรับ9ก็ระวัง09นะครับ9119 93ลองนะครับอันนี้คัดเด่นๆเลย นะครับคัดพิเศษมาให้ตามนี้นะครับสำหรับตัวเลข แนวทางนะครับ ตามนี้นะครับอย่าลืมชุดรองนะครับบางทีก็มาชุดรองบางทีก็มาทั้ง3ตัวนะครับงวดที่แล้วมา2ตัวนะครับมา1กับ9มา0กับ9นะครับตัวเด่นแอดคิมให้059นะครับ โอเคนะครับสำหรับ3ตัวนะครับเด่นๆนะครับ3ตัว นะครับก็คัดออกมาแล้วนะครับก็จะมีอยู่ที่109 109นะครับผม3ตัวนะครับ109 901นะครับก็จะเป็นอยู่ที่049แล้วก็399นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นชุด3ตัวนะครับเดี๋ยวไอ้คิมจะแถมให้อยู่นะครับมันคัดได้นะครับสำหรับ4ตัวก็จะเป็นอยู่ที่01 09 0 01 09แล้วก็จะเป็นอยู่ที่1049นะครับก็0399นะครับ0399นะครับแล้วก็จะเป็นตัวแถมนะครับอันนี้จะแถมให้นะครับตัวเด่นของเราก็จะเป็นอยู่ที่ เช็คก่อนนะครับ91 39นะครับอันนี้คือสำหรับตัวที่คัดออกมาให้พิเศษแถมนะครับ4ตัวนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับของลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันที่22นะครับสิงหาคม24ขอโทษขออภัยนะครับ24สิงหานะครับเบิ้ลก็จะมี00 99แล้วก็11นะครับจะกันไว้ให้3ตัวนะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันที่24นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับเน้นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาด การแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยเช่นเคยครับสวัสดีครับ